สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่ครับผู้ชมเคยมีปัญหานี้ไหมครับเนี่ยอย่างเช่นว่าสายยางเนี่ยเราจะเอารดน้ำต้นไม้แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วเราขดไว้กลมๆแบบเนี้ยเวลาเราดึงเนี่ยบางคนอาจจะ ดึงออกแบบ ไม่ถูกวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะลองดึงให้ดู นี่ครับผู้ชมเห็นไหม เวลาดึงแล้วมันจะพับแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วยิ่งข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวถ้าดึงมามันก็จะพับของมันเรื่อยๆนะครับเนี่ย เห็นไหมผู้ชม วันนี้ผมมีวิธี การเอาสายออกนะครับสายออกจากขดเนี่ยแล้วก็วิธีเก็บด้วยนะครับอย่างถูกวิธี เดี๋ยวมาดูกันเลย สมมุติว่าถ้าผู้ชมจะต่อก๊อกน้ำตรงนี้นะครับ อย่างนี้เลยนี่เราต้องจับ สายแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเอา ด้านนี้ออกนี่มันมีอยู่เส้นหนึ่งเนี่ย เราก็วางแบบนี้แล้วเราก็ปล่อยแบบนี้นะครับผู้ชม นี่เราหมุนแบบนี้เลยเห็นไหมผู้ชมเนี่ย เราต้องใช้วิธีหมุนเนี่ยแล้วสายมันจะไม่หักนะครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมผู้ชม เนี่ยแบบเนี้ยเราสายมันจะไม่มีปัญหาเรื่องสายหักเลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ถ้าเป็นเราทำแบบเดิมเนี่ยมันจะหักเราก็จะต้องคลายสายสะบัดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู วิธีเก็บสายที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราเก็บ เนี่ยถ้าเราขดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขดให้ดู เนี่ยบางทีถ้าขดแบบเนี้ยเนี่ย มันก็จะบิดเห็นไหมผู้ชมเนี่ย เห็นไหมสายพอนานๆเข้ามันจะแบนแบบนี้เลยนะครับเนี่ย หรือถ้าเราขดมาอีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนกัน เนี่ย ถ้าเรา ขดแบบนี้นะครับเนี่ย เรา เห็นไหมเนี่ยถ้าเราขดแบบนี้มันจะยากนะครับเราต้องคอยบิดสายถึงมันจะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีขดที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมสายลงไปก่อน นี่วิธีขดที่ถูกต้องนะครับ ผู้ชมต้องเอาปลายสายเนี่ยวางพื้นแบบนี้นะครับ นี่เลย แล้วเราก็ใช้วิธีหมุนแบบนี้นะครับนี่ หมุนแบบนี้นะครับเห็นไหม หมุนแบบนี้แล้วสายมันจะไม่หักนะครับ วิธีจับเราก็ต้องจับ ให้มันทั้งหมดนะครับเพราะว่าให้มันหมุนตามไป อันนี้นะครับผู้ชมแล้วมันก็จะได้เป็นสายที่สวยงามนะครับเห็นไหม แบบนี้เลย แล้วเวลาเราเอาออกเราก็เอาออกแบบที่ผมทำให้ดู แบบเมื่อกี้นะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ